คุณผู้ชมนะคะไปดูภาพบรรยากาศกิจกรรมจิตอาสาที่จังหวัดพิษณุโลกกันสักหน่อยนะคะ ซึ่งทางแม่ทัพภาคที่สามค่ะได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินำจิตอาสาพัฒนาคูเมืองค่ะยกระดับชีวิตนะคะคือน้ำใสให้กับชุมชนจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่บริเวณคูเมืองนะคะด้านหน้าโรงเรียนจ่านกร้องอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกพลโทฉลองชัยชัยคำแม่ทัพภาคที่สามผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสามเป็นประธานนะคะได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาคูเมืองเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตคือน้ำใสให้ชุมชนเมืองสองแควโดยกองทัพภาคที่สามนะคะศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคที่สามค่ะได้ร่วมกับกองพลทหารราบที่สี่มณฑลทหารบกที่สามสิบเก้าโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและเทศบาลนครพิษณุโลกได้จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นค่ะ
จากนั้นได้นำทหารจิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสาจังหวัดพิษณุโลกร่วมกันนำจุลินทรีย์ อี เอ็ม บอลนะคะโยนลงในคูเมืองเพื่อเป็นการฟื้นฟูแหล่งน้ำบำบัดน้ำเสียและยังเป็นการเติมจุลินทรีย์ที่ดีเพื่อให้ไปช่วยย่อยสลายอินทรียวัตถุในน้ำทำให้น้ำบริเวณนั้นสะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะพร้อมกับทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์กำจัดวัชพืชตัดแต่งกิ่งไม้และขยะต่างๆให้พื้นที่รอบคูเมืองสวยงามน่าอยู่เพื่อเป็นการทำความดีเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษาและวันแม่แห่งชาติด้วยค่ะ
ค่ะก็เป็นการปรับภูมิทัศน์ที่ดีนะคะทำให้เมืองพิษณุโลกน่าเที่ยวด้วยนะคะแล้วก็อยากจะเชิญนักท่องเที่ยวนะคะถ้าว่างก็สามารถนะคะที่จะไปเที่ยวที่พิษณุโลกกันได้ค่ะ